ด้วยคำสอบสวนจากกรมวัง จึงมีพระราชโองการมา ให้นำทหารวังเข้าค้นเรือนทองเพื่อหาลูกปะทุ
นี่เจ้าเป็นผีหรือว่าเป็นคนกันแน่
เฮ้ย
กูไม่อยากสู้กับมึง มึงก็รู้วิชาของอาจารย์ เอาไว้กำราบพวกไสดำ
ถ้าอย่างนั้น เอ็งลองใช้สายขาวของอาจารย์โกษาสู้กับข้าสักตั้งไหมล่ะ
หิ่งห้อย
ไม่ใช่ มันคือผีโพง
รีบไปกำจัดมันเร็ว ก่อนที่มันจะเอาเรื่องของเราคุยกันไปบอกนายมัน
ข้างบนไอ้ก๋อง
ฆ่าพวกมันซะ
ในฤทัยไม่หวั่นไม่เกรงไม่กลัวกี่ภัยผ่านเป็นหรือตายไม่ยอม